เป็นชาวอำเภอโคกสูงครับจังหวัด ขึ้นเลขสามแล้วนะครับ
แก้ไขสถานการณ์กลับมาเป็นผู้มีชัยให้ได้ ยืนบนจิตใจที่เป็นเพชรแกร่งดุจหินครับเอกนพพลบุญทัพท่านดร
ถ้าฟื้นขึ้นมาได้ก็ มีรางวัลพิเศษจากสองกลุ่มเซิน เชงเซินกิ้ว โรลิโต ขวาตกไปเลย แชมป์โลกสองเข็มขัดสองเส้นได้ในคราวนี้ การ ให้โรลิโตเข้าพบครับนำพรสวรรค์เราไปพบแพทย์สนามแล้วนะครับ ดูว่าบาดแผลจะอันตรายแค่ไหนอย่างไรนะครับ นะครับพักชมโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
กรรมการณรงค์รวมจิต ให้พรสวรรค์แปดสิบสี่ โรริโต้แปดสิบหก กรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ให้พรสวรรค์แปดสิบห้า ให้โรริโต้แปดสิบห้าเท่ากันก็เป็นนั้นว่า นักมวยฟิลิปปินส์นะครับคือโรริโต้เป็นผู้ชนะคะแนน
ไตพี่ไตเอามือซ้ายมือซ้ายจับ
ผู้ชนะนักมวยจากฟิลิปปินส์นะครับ